ประเด็นต่อมาใบบัว
ค่ะ
อันนี้ฝากเตือนภัยแล้วกัน
ค่ะ
มิตรมิตรแบบไหน มิจฉาชีพหรือว่ามิตรมิตรเรา
มิตร น่าจะเป็นมิจฉาชีพนะคะ
อ่ามุกใหม่มิจฉาชีพนะครับอ่าใบบัวว่าไงครับ
ก็เมื่อวานนี้นะคะ ก็มีตำรวจสอบสวนกลางค่ะ ได้ออกมาโพสต์เตือนภัย มุกใหม่ของมิจฉาชีพค่ะ จะตีเนียนไปเป็นเพื่อน แล้วหลังจากนั้นค่ะ
อืม
ก็จะเอ่อหลอกล่อให้เรากระวนกระวายใจ จากนั้นก็จะส่งลิงก์มา แล้วก็ให้เราเนี่ยคลิกลิงก์คลิกลิงก์นั้นไปพอคลิกเสร็จปุ๊บ
อืม อ่านี่เหมือนในรูปใช่ไหมเขียนเขียนว่าอะไรเนี่ยมองไม่เห็น
ใช่ค่ะ มึงเป็นอะไรของมึง
อ่า
แบบโมโหแบบเหมือนโวยวายก่อนแล้วก็
เหมือนรู้จักนะ
ใช่เหมือนเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วคนเอ่อที่เป็นเพื่อนอะเราก็อาจจะตกใจว่าเฮ้ใครเนี่ย ผมไปทำอะไรให้คุณครับอะไรอย่างนี้แล้วคือเอ่อมิจฉาชีพก็จะกระวนกระวายนั่นนู่นนี่แบบเดี๋ยวจะโพสต์ประจานเดี๋ยวจะเอาไปประจานนั่นนี่แล้วก็ส่งลิงก์มา
อ่า อ่า
แล้วพอเราหลงกลเข้าไปกดคลิกลิงก์เท่านั้นแหละ เราก็จะถูกดูดเงินออกไปจนหมดบัญชีนะคะ
อ่าตำรวจสอบสวนกลางก็บอกว่าเอออย่ากดลิงก์มั่วใช่ไหมใบบัวไม่ควรกดลิงก์อืม
ใช่ค่ะ โดยเขาจะเอ่อมิจฉาชีพเนี่ยก็จะทักเข้ามาในไลน์แล้วก็ใช้รูปแบบประโยคที่เป็นเชิงหาเรื่องทำให้เราสงสัยกระวนกระวายใจนะคะแล้วก็ไม่สบายใจ เมื่อเราส่งข้อความตอบกลับไปถามเนี่ย มิจฉาชีพก็จะส่งลิงก์กลับเข้ามาให้เรากดเข้าไปดูค่ะ ซึ่งหากหลงกลกดเข้าไปก็จะถูกมิจฉาชีพดูดเงินจนหมดบัญชีได้ค่ะ ดังนั้นก็หากพบว่ามีบุคคลที่ต้องสงสัยนะคะ ส่งลิงก์มาให้เรากด ก็ไม่ควรกดเข้าไปเด็ดขาดค่ะ เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้ อืม
อ่ะอันนี้ก็ต้องต้องระวังผู้สูงอายุด้วยนะไม่ไม่ใช่แต่คนหนุ่มคนสาวนะครับผู้สูงอายุก็ต้องระวังด้วยเล่นไลน์เล่นอะไรเพราะว่าเมื่อกี้คุยกับน้องใบบัวน้องใบบัวนี่ก็เจอบ่อยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น call center โทรมา
ลักลักษณะเป็นเป็นยังไงที่โทรมา
มีพัสดุคุณติดค้างอยู่
แล้ว
<laughs> มุกเก่าแล้วก็จะให้เราแบบว่ากดเก้ากดหนึ่งอะไรพอเรากดไปเขาจะถามว่าเราติดต่อมาจากเอ่อต้องการติดต่ออะไรทั้งๆที่เขาโทรมาหาเรานะคะ
อ่า อ๋อนี่เราเราก็ลองกดตามเขาไปด้วย
<laughs> ลองกดค่ะแล้วก็พูดคุยกับเขาไปนิดนึงอยากรู้ไงคะว่ากลเขาเป็นยังไงแล้วก็บางทีก็มีโทรมานะคะแล้วเราก็บอกว่าแบบให้เราเอ่อ
อ่า
เข้าไปในโซเชียล
ครับ
เอ่อช่องทางนี้ช่องทางนี้ add ไลน์เขามาแล้วก็จะพาเราเนี่ยไปทำงานเสริมหารายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะมีเยอะมากมาทุกรูปแบบ
อ่า อ่าเยอะ อ่าอย่างอย่างคนทางกองออนไลน์ของเรานี่ก็มีนะโดนโดนหลอกขายกล่องสุ่ม
อืม อืม
ซื้อด้วยนะแล้วก็ไม่ได้ด้วย
<laughs> จริงเหรอคะอืม
หลายพันด้วย
โหใครคะใคร
อ่าไม่เป็นไรครับเราไม่เปิดเผยชื่อครับ
<laughs>
อ่า